สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ในการเรียนแล้วก็การทำงานในสัปดาห์ใหม่นะครับวันนี้14 กุมภาพันธ์นะครับหลายๆคนก็ให้ความสำคัญกันในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นวันแห่งความรักนะครับหรือว่าวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความรักนะครับความรักไม่ใช่เฉพาะความรักที่เกิดจากหนุ่มสาวหรือว่าความรักที่เกิดจากความรักสำหรับเขาเรียกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยความรักเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปละไม่ว่าจะเป็นความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้ลูกนะครับความรักในเครือญาติความรักของเพื่อนที่มีต่อกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยก็มีการก้าวข้ามผ่านนะครับในส่วนต่างๆที่ในอดีตเนี่ยเราอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับความรักเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นเพศต่างกันเพศเดียวกันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้วันแห่งความรักนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนั้นมีความรักดีๆมอบให้แก่กันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นอย่าลืมครับสิ่งที่เราควรจะต้องมีความรักและก็หวงแหนอยู่เสมอก็คือรักประเทศชาติรักพื้นแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับทีนี้ไปติดตามเรื่องราวของข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับไปเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ทางด้านของท่านองคมนตรีนั้นลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนองพระราชดำริสืบสานรักษาต่อยอดในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโดยทางด้านของนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือนะครับพร้อมด้วยนายประวัตินวมรัตน์นะครับรองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการเนี่ยก็ลงพื้นที่จังหวัดตากนะครับในการติดตามการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบายให้คณะกรรมการเนี่ยติดตามเร่งรัดและก็ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ราษฎรนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นโดยทางด้านของท่านองคมนตรีและคณะเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้เดินทางลงพื้นที่เนี่ยก็ได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคลองไม้แดงพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วก็เยี่ยมชมผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคลองไม้แดงพร้อมระบบส่งน้ำนะครับซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 นะครับตามที่นายทินจันทบุรี ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านท่าไม้หมู่ที่ 3 ตำบลยกกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากและคณะเนี่ยขอพระราชทานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยคลองไม้แดงพร้อมระบบส่งน้ำเพื่อช่วยราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรและการอุปโภคบริโภคนะครับทั้งนี้เนี่ยสำนักงานกปร.ก็ได้ประสานให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กความจุประมาณ 1,26,000 ลูกบาศก์เมตรพร้อมระบบท่อส่งน้ำ PVC นะครับโดยดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบส่งน้ำเนี่ยแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับทำให้ราษฎรบ้านท่าไผ่เนี่ยนะครับหมู่ที่ 3 ตำบลยกกระบาดอำเภอสามเงาที่จังหวัดตากเนี่ยจำนวน 285 ครัวเรือนมีแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคนะครับนอกจากนี้ก็ยังสนับสนุนให้แก่พื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝนประมาณ 2,500 ไร่แล้วก็ช่วงฤดูแล้งเนี่ยประมาณ 400 ไร่ด้วยกันจากนั้นนะครับท่านองคมนตรีและคณะก็เดินทางไปยังโครงการปรับปรุงโรงสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำหน่วยสูบน้ำที่ 10 อำเภอสามเงาจังหวัดตากโอกาสนี้ก็ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินสนองพระราชดำริพร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรและก็เยี่ยมชมผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการน้ำของโครงการปรับปรุงโรงสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 นะครับตามที่นายสุภศักดิ์โพสีได้ขอพระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลสามเงาตำบลย่านรีแล้วก็ตำบลวังหมันอำเภอสามเงาเนี่ยนะครับที่จังหวัดตากเนี่ยซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรทั้งนี้เนี่ยสำนักงานกปร.นะครับก็ได้ประสานให้กรมชลประทานก่อสร้างโรงสูบน้ำใหม่โดยปรับระดับหัวกะโหลกสูบน้ำลงนะครับพร้อมเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสูบน้ำสำหรับระบบส่งน้ำเนี่ยได้ใช้ระบบคลองส่งน้ำเดิมแล้วก็ได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพร้อมระบบส่งน้ำแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับปี 2563 ทำให้ราษฎรในพื้นที่จำนวน 869 ครัวเรือนจำนวน 2,000 ไร่มีน้ำอุปโภคบริโภคและก็ประกอบอาชีพได้ตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เขาได้มีการทำการสำรวจนะครับผลโพลวาเลนไทน์ปี 2565 เนี่ยนะครับบอกว่าร้อยละ 71.05 อยากมอบความรักให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองรองลงมาคือเพื่อนและก็คนรักนะครับตั้งใจที่จะมอบของขวัญเป็นดอกไม้และก็พวงมาลัยมากที่สุดด้วยนะครับซึ่งทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็เปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับร่วมกับสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นเด็กเยาวชนและก็ประชาชนเนี่ยนะครับหรือว่าทำโพลนั่นเองนะครับที่มีต่อวันแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์นะครับในปี 2565 เนี่ยจากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศ 8,923 คนครอบคลุมทุกอาชีพและทุกภูมิภาคนะครับโดยพบว่าเด็กเยาวชนและประชาชนร้อยละ 48.12 ให้ความสำคัญกับวันแห่งความรักในปีนี้พอๆกับทุกปีที่ผ่านมานะครับรองลงมาเนี่ยร้อยละ 5.11 ไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับร้อยละ 9.03 ให้ความสำคัญน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาร้อยละ 9.02 ให้ความสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ร้อยละ 8.72 ให้ความสำคัญมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาส่วนบุคคลที่อยากมอบความรักหรือว่าส่งความรู้สึกที่ดีในวันวาเลนไทน์มากที่สุดก็พบว่าร้อยละ 71.05 ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับรองลงมาร้อยละ 45.1 ก็คือเพื่อนร้อยละ 36.8 คือคนรักหรือว่าแฟนนะครับร้อยละ 26.19 ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณร้อยละ 16.07 คือญาตินะครับร้อยละ 16.05 คือลูกหลานร้อยละ 14.86 สามีภรรยาร้อยละ 13.98 นะครับเป็นของศิลปินดารานักแสดงคนดังบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับอย่างเช่นที่เขาทำผลสำรวจมาเนี่ยที่มีคำถามปลายเปิดนะถามว่าใครบ้างก็อย่างเช่นคุณณเดชน์นะครับคุณยาย่านะครับหรือว่าไปทางเกาหลีเลยก็มีวง BTS นะครับแล้วก็ NCT ร้อยละ 12.62 นะครับเพื่อนร่วมงานร้อยละ 7.16 เจ้านายผู้บังคับบัญชาแล้วก็ร้อยละ 5.64 ก็คือลูกน้องแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังบอกต่อนะครับว่าเมื่อสอบถามถึงสิ่งของนะครับที่อยากมอบให้คนรักอย่างเช่นคนรักแฟนพ่อแม่ครอบครัวอะไรแบบนี้ในวันวาเลนไทน์มากที่สุด 5 อันดับแรกนะครับมีอะไรบ้างอันดับที่1เลยครับก็คือดอกไม้ช่อดอกไม้พวงมาลัยนะครับอันดับ2คือเครื่องประดับสิ่งของมีค่านาฬิกาเงินทองอันดับที่3นะครับคือสิ่งของสิ่งประดิษฐ์ที่ทำขึ้นเองนะครับหรือว่าพวกการ์ดอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังอันดับที่4คือหน้ากากอนามัยสายคล้องหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เจลนะครับแล้วก็สเปรย์อันดับที่5ก็คือของ gift shop นะครับอย่างพวกตุ๊กตานะครับส่วนช่องทางการสื่อสารในวันวาเลนไทน์เนี่ยนอกจากจะบอกรักด้วยตนเองแล้วเนี่ยนะครับยังใช้ช่องทางอื่นๆ5อันดับแรกเนี่ยพบว่าอันดับ1คือทาง LINE ครับคุณผู้ฟังครับอันดับ2คือโทรศัพท์อันดับ3คือช่องทางแชทของทาง Facebook นะครับอันดับที่4คือ Instagram แล้วก็อันดับ5คือเขียนการ์ดนะครับนอกจากนี้เนี่ยเมื่อถามถึงวิธีการแสดงออกถึงความรักหรือว่าทำให้คนรักเนี่ยมีความสุข5อันดับแรกคืออะไรบ้างอันดับที่1คือให้ความรักนะครับดูแลเอาใจใส่มากขึ้นอันดับที่2คือหากิจกรรมทำร่วมกันอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงทำอาหารอันดับ3ครับให้เวลามากขึ้นอันดับ4คือการบอกรักผ่านสื่อออนไลน์และอันดับ5คือหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องที่ทำให้เครียดนะครับส่วนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับผู้ตอบแบบสอบถามระบุว่าอันดับ1เลยก็คือทำให้มีความกังวลต่อความปลอดภัยในการเดินทางออกนอกบ้านอันดับที่2คือต้องปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางจากเดิมที่เคยตั้งใจไว้อันดับ3ครับกิจวัตรประจำวันที่เคยทำเป็นประจำเนี่ยต้องเปลี่ยนไปจากเดิมอันดับ4คือรู้สึกกังวลเครียดกับโควิด -19 แล้วก็อันดับ5คืออยากเจอเพื่อนก่อนแต่ว่ากลัวโควิด -19 นะครับก็จริงอย่างนั้นนะคุณผู้ฟังนะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะพบปะพูดคุยแฮงเอาท์หรือว่าสังสรรค์กันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการระบาดที่ค่อนข้างจะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนก็ยังมีความหวั่นกลัวหรือว่าหวั่นเกรงกันอยู่เหมือนกันนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกด้วยอีกนะครับว่า วิธีการรณรงค์นะครับส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยแสดงความรักอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับมีการทำการสำรวจด้วยนะครับผลสำรวจ5อันดับแรกพบว่าอันดับที่1ครับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็เป็นแบบอย่างในการแสดงความรักอย่างถูกต้องเหมาะสมอันดับ2ครับภาครัฐสถานศึกษาช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจปลูกฝังค่านิยมที่ดีปฏิบัติต่อความรักได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับอันดับ3นะครับก็คือจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องอันดับ4นำศิลปินดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อันดับ5นะครับจัดอบรมเสวนาแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยนะครับมีข้อเสนอแนะในการสร้างค่านิยมที่ดีในวันแห่งความรักโดยบอกว่าควรจัดกิจกรรมเรื่องความรักสอดแทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในเรื่องของความเมตตาหรือว่าความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่นด้วยนะครับอย่างเช่นสอนให้รู้จักเมตตาธรรมรักสัตว์รักเพื่อนมนุษย์รวมทั้งรักตนเองนะครับเว้นจากการทุจริตไม่ทำร้ายข่มเหงรังแกเบียดเบียนการกล่าวร้ายอะไรต่างๆด้วยรวมไปถึงสร้างความตระหนักให้วัยรุ่นเนี่ยมีความรักต่อตนเองรักครอบครัวรักประเทศชาติแล้วก็ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความรักที่ดีงามในสังคมไทยนั่นเองนะครับก็เป็นผลสำรวจของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ทำขึ้นมาในช่วงของวันแห่งความรักแบบนี้นะครับไปติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ฟังครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็เป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการคณะทำงาน Change for Good ของกระทรวงมหาดไทยนะครับหลักสูตรผู้นำการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ได้ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เต็มใจแล้วก็ตั้งใจมาร่วมในส่วนของกิจกรรมเนี่ยสำหรับ Change for Good เนี่ยนะครับเพื่อส่วนรวมซึ่งคนที่เป็นคณะทำงานในชุดนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่งานประจำที่ปฏิบัติหน้าที่หรือว่างานรูทีนอย่างเดียวเนี่ยนะครับแต่จะต้องได้รับภารกิจพิเศษนะครับในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อส่วนรวมแล้วก็ยังเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับในวาระครบรอบการก่อตั้งกระทรวงมหาดไทย130 ปีในวันที่ 1 เมษายนที่จะมาถึงนี้เนี่ยนะครับคนที่จะมา Change for Good เนี่ยนะครับก็จะต้องมีเป้าหมายเพื่อช่วยกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อพี่น้องประชาชนเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีใจกล้าหาญกล้าที่จะทำกล้าที่จะคิดนอกกรอบซึ่งจะต้องอาศัยองค์ความรู้นะครับทัศนคติที่ดีความสามารถและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีอุดมการณ์หรือว่ามี passion ในการทำงานเพื่อส่วนรวมนั่นเองเป้าหมายในการ Change for Good นะครับจึงจะประสบความสำเร็จนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ยังบอกต่ออีกนะครับว่าทุกสิ่งในโลกเนี่ยมันดีแล้วก็มีความสมดุลอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียสมดุลวันนี้เนี่ยเราจึงมาช่วยกันคิดนะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อที่จะช่วยกันรักษาโลกที่มีเพียงใบเดียวของเราเนี่ยนะครับตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้พูดไว้นะครับในเวทีของ UNFCCC ที่เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์นะครับซึ่งปัญหาสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลกระทบที่เกิดจากมนุษย์ดังนั้นเนี่ยจะต้องตั้งคำถามนะครับว่าเมื่อรู้ปัญหาแล้วเนี่ยจะทำอย่างไร ให้ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ นอกจากนี้เนี่ยปัญหาในปัจจุบันที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือคนในองค์กรทำงานแบบหุ่นยนต์มากขึ้น หรือว่าทำงานตามสั่งทำตามหน้าที่หรือว่าตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายผู้บังคับบัญชาชี้นิ้วสั่งก็เห็นชอบแล้วก็ทำตาม แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็คือไม่ใช่นะครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีเนี่ยจะต้องคิดริเริ่มสิ่งที่สร้างสรรค์นะครับเพื่อปรับปรุงงานที่นอกเหนือจากงานที่ทำอยู่ ซึ่งผู้บังคับบัญชาที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่สั่งการในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็กระทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำซึ่งก็จะก่อให้เกิดสิ่งดีๆ จึงขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับต้องมีเป้าหมายชีวิตในการทำงาน ซึ่งก็จะก่อให้เกิด passion แล้วก็ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย Change for Good พร้อมกับกล่าวถึงบทกลอนของท่านวินยูอังคณารักษ์นะครับอดีตกลุ่มผู้นำยังเติร์กกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าต้องรอบรู้เรื่องราวสารพัดต้องเร่งรัดกิจการงานทั้งหลาย ต้องริเริ่มหลายแบบให้แยบคาย ทุ่มใจกายสุดชีวิตพิชิตงาน ทางด้านของนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับรองปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการทรงงานและก็การพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อปลูกฝังค่านิยมนะครับเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาเครือข่ายการทำงานนะครับการฝึกอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมกันอบรมนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ผู้นำรุ่นใหม่ที่เป็นผู้แทนมาจากทุกกรม ทุกรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย เพื่อมาเรียนรู้เตรียมการขับเคลื่อนงานเนี่ยร่วมกัน แล้วก็เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของกระทรวงมหาดไทย อันเป็นการบูรณาการงานให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อเข้าใจและก็ขยายผลไปสู่การปฏิบัติได้ดี ภายในองค์กรต่างๆ นั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยยังได้บอกกล่าวด้วยนะครับว่าความยั่งยืนของสังคม เกิดจากคนในสังคมรู้จักแบ่งปัน ประเทศไทยในโชคดีที่มีขุมทรัพย์ทางปัญญาก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับทรงได้พระราชทานให้คนไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับที่จะต้องช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไร จะทำให้ชุมชนและก็หมู่บ้านในฝัน หรือว่าหมู่บ้านแห่งความสุขเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในส่วนของ Change for Good นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปรกองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดใน แต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151